ดังในใจเธอมีเปลวไฟ ร้อนแรง ดังว่าเธองดงามด้วยแสงเป็นประกาย ภาพลวงตาดูเธอสดใส ท้าทาย แต่แท้จริงคือไฟ ที่เฝ้าคอยพลาน สร้างพลังแต่งเติมเปลวไฟ ทุกวัน เพื่อเดินไป ตามทางที่ฝัน ที่ใฝ่หา ไม่สนใจหากใคร เสียน้ำตา ไม่เสียเวลามองกลับไป ดังไฟ ที่ลุกโชนอยู่ ร้อนแรงด้วยพลังแห่งไฟ พร้อมจะทำร้ายให้ใจคนต้องมาลายดังไฟ ไม่มีวัน ดับสลาย
พิมพ์ ผมไปไม่นานหรอกนะ คุยกันเรื่องคดีเสร็จแล้วก็จะรีบกลับ ดูแลตัวเองให้ดีนะ ถ้ามีอะไรก็โทรเข้ามือถือได้ นะคะ
ค่ะ คุณรีบไปเถอะ
ผมรักพิมพ์นะ
พิมก็รักคุณค่ะ ชีวิตครอบครัว อาจจะไม่ใช่เรื่องยากที่จะเริ่มต้น แต่เมื่อเริ่มแล้วก็นับว่าไม่ง่ายที่จะรักษาไว้ให้ดีตลอดไป บันทึกเล่มนี้ ดิฉันเขียนจากประสบการณ์ของชีวิต ในช่วงเวลาที่ถือว่าเลวร้ายที่สุด เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะได้พบ จนอาจจะบอกว่าตัวหนังสือในสมุดเล่มนี้ใช้เลือดจากหัวใจเขียนแทนหมึกเลยก็ว่าได้ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น หลังจากวันแต่งงานของเพื่อนรักที่สุดของดิฉัน หนุ่มไฮโซของเมืองไทย งานเลี้ยงหรูหรา ที่จัดขึ้นท่ามกลางความยินดีของทุกคน
ครับ เจ้าสาวของเรานี่เป็นถึงอดีตดาวใหม่มหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนเรื่องความสวยความน่ารักเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นผู้รู้กันมาอยู่แล้ว สำหรับเจ้าบ่าวนี่ก็เป็นถึงสถาปนิกหนุ่มเนื้อหอมคู่ของวงสังคมนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะเชิญคู่บ่าวสาวทั้งคู่เลยครับขึ้นมากล่าวอะไรนิดหน่อยบนเวทีดีกว่า ขอเชิญคุณใจเริงมูลสิทธิ์และคุณเทิดพันธ์วงศ์โบเลยครับ
ผมสัญญาว่า ผมจะรักเธอ และดูแลเธอให้ดีที่สุด ตลอดไปครับ
ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ให้เกียรติกับเราสองคน ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณที่บอก
อิจฉาพี่เริงจังเลยเนาะนอกจากแฟนจะหล่อแล้วแถมยังดีดี เมื่อไหร่จะได้แบบนี้บ้างนะ
คิดเรื่องเรียนก่อนเถอะจ้ะเรื่องนี้ไว้ที่หลัง
ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ที่มาอวยพรให้หลาน
ไม่เป็นไรครับ เพราะถึงยังไงก็ต้องมาแสดงความยินดีอยู่แล้วล่ะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงตาหนูพิมพ์สักทีแล้วจ้ะลูก
คงจะอีกนานค่ะตอนนี้ยังไม่มีแฟน
ก็ดีเหมือนกันนะคะหนูพิมพ์เนี่ยจะได้อยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อกับคุณแม่
ตามสบายนะครับ ขอพาเจ้าบ่าวเจ้าสาว ไปรับแขกต่อ
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
เอ๊ะดู คุณธเนศนี่ผอมไปเยอะเลยเนี่ย
นั่นสิคะหน้าตาก็ดูซีซีด แต่แกก็ดูมีความสุข คงจะดีใจที่ลูกสาวแต่งงาน
เออหนูพิมพ์ เห็นว่าเป็นมะเร็งที่กระเพาะใช่ไหม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตหมอมางานพรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปนอนโรงพยาบาลอย่างเก่าค่ะ
แย่เลยนะคะอย่างนี้เสียค่ารักษาพยาบาลไม่ใช่น้อยๆเลย
ก็แทบจะหมดตัวแล้วค่ะเจ็บแล้วหายซะที่ไหนล่ะนอนรอวันตายแท้ๆเลย
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคุณ
ก็เหรือไม่จริงล่ะ
นึกว่าคุณจะไม่มาซะละเห็นคุณลุงบอกว่าติดงาน
พอดีงานเสร็จเร็วนะครับก็เลยมาได้ ไม่เคยเห็นคุณแต่งตัวแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อ เป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะก็เลยต้องแต่งยาว หิวหรือยังคะไปหาอะไรทานกันไหม
ครับ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวมานะ อืมบางอยากดื่มอยู่ดีเลยขอบคุณ อ่าพอดีสมพิษนี่เขารู้ว่าผมชอบนอนดึกนะ
สมเป็นเลขาคู่ใจจะไม่มี
เพื่อนโบมาแล้วค่ะ
คราวนี้ก็สบายแล้วนะ เจ้านายแต่งงาน